คลิปนี้มาเบิ่งวิธีเฮ็ดไม้กวาดจากก้านใบบักพร้าวแบบง่ายๆ นี่คือการใบบักพร้าวจั่งซี้แล้วก็เรานำมาเหลาเอาใบออกให้เหลือแต่ก้านลักษณะนี้นะครับเนาะลักษณะนี้ บ่ต้องเหลาหล่อนครับบ่ต้องเหลาเกลี้ยงเหลาพอส่ำหนึ่งนี่ก็แหลมปลายนิดหน่อย ครับ หลังจากเราเหลาก้านใบมะพร้าวได้ประมาณกะว่าพอนะครับเนาะเราก็นำเอาขวดพลาสติกนี่ นี่เป็นขวดแป้งครับ รูปทรงกลมแบนก็แล้วแต่คันรูปทรงแบนมันก็สิได้ไม้กวาดออกแบนๆแต่นี่ก็แบนคือกันครับเฮ็ดได้แบนพอเหมาะเนาะครับเนาะอันนี้เป็นขวดแป้ง ที่เราเฮ็ดใช้เป็นไม้กวาดมานี่หลายปีแล้วครับสี่ห้าปีแล้วครับ จนเขาเปราะแตกไปส่วนหนึ่งแล้ว เพราะว่าเมื่อเขาเหี่ยนเขาหัก ก้านมะพร้าวเหี่ยนหักแล้วเราก็ถอดออกแล้วก็เหลาเสียบใหม่ใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่านี่สิแตกสิเพนะครับเนาะเมื่อเราได้ขวดแป้งหรือว่าขวดพลาสติกเหนียวลักษณะนี้แล้วเราก็มาเจาะรูสิครับ เจาะรูแล้วก็งัดๆให้เขาเสียบเวลาเสียบแล้วให้มาลักษณะนี้นะครับเนาะเพื่อป้องกันบ่ให้เขาบานเสียบลอยๆของสิครับเสียบงัดลอยๆเสร็จแล้วเมื่อเราเสียบเสร็จแล้วเราอยากได้รูน้อยรูหนารูบางรูใหญ่รูน้อยเราก็ดัดแปลงพลิกแพลงเอานะครับเนาะเอาในขวดจั่งซี้เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วนี่ ลักษณะนี้แล้วนี่นี่รอบนี้เราสิเจาะสองแล้วก็ข้างเราสิเจาะออกลักษณะนี้นะครับเนาะแล้วก็เราก็นำด้ามมาใส่เป็นไม้ไผ่หรือว่าไม้หยังก็แล้วแต่มาสุบใส่ให้พอดีกับปากขวดนี้แล้วก็ใส่ตะปูน้อยตอกให้แน่นนะครับเนาะบ่ให้เขาโยกเยกคลอนแคลนนะครับลักษณะนี้ นี่ครับ ในลักษณะนี้แล้วเราก็ นำก้านมะพร้าวที่เราเหลาไว้นี่ มาเสียบใส่จั่งซี้เลยครับนี่เสียบใส่จั่งซี้ เสียบใส่จั่งซี้บ่แน่นเนาะครับเนาะบ่แน่นเราก็ เราก็ใช้หัก หักเอาส่วนปลายนี่ กะว่าเราสิเอายาวค่าใดไม้กวาดเราเราก็หักเอาส่วนปลายประมาณ ประมาณนี้เนาะครับเนาะหักเอาประมาณ เราก็มาเหน็บเข้านี่อีกครับนี่เหน็บเข้าให้แน่น หรือว่าเราใส่สองก็ได้คันเราเจาะรูใหญ่แหน่เราใส่สอง คันเราเจาะรูน้อยเราก็หักเอาท่อนปลายมาเสียบให้แน่นจั่งซี้ครับ เสียบไปเรื่อยๆจั่งซี้ครับนี่ เสียบไปเรื่อยๆเสียบไปให้ลึกพอประมาณกะว่า เดี๋ยวเขาก็แน่นเองครับ เมื่อเราเอา เมื่อบ่แน่นเราเอาอันสองเสียบให้แน่น แล้วเขาก็แน่น แน่น แบบบ่หลุดเลยครับแล้วก็นี้ ตอนนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเฮ็ดไป ได้ ประมาณหนึ่งแล้ว เราจึงเบิ่ง ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะนี่เฮ็ดลักษณะนี้ครับ เสียบไปเรื่อยๆง่ายๆครับ เสียบไปเรื่อยๆจั่งซี้ครับ เสียบแล้วล่ะครับ เนี่ย แล้วก็เวลาเราเหลาก็บ่ต้องเหลาให้ร้อนแรงนะครับเนาะเพื่อเขาสิได้แน่น ถ้าเราเหลาเกลี้ยงอาจสิเฮ็ดให้ บ่แน่นบ่ฟิต ปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่าเราก็หักปลายมัน ส่วนปลายจั่งซี้มาเสียบ แซมเข้านี่ก็แน่นเองครับคัน อันใดเขาบ่แน่นหรือว่าเขาหลวมมันน้อย น้อยกว่ารูจั่งซี้เนาะครับเนาะ นะครับ ง่ายๆครับ ใช้ได้ ตลอด หักเหียนมาเราก็ดึงออก เหลาอันใหม่เสียบใส่ ได้หลายปีครับเนี่ย คือนี่ได้หลายปีครับที่ใช้มาเนี่ยครับ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สิเอาแน่นเอาหนาหรือว่าสิเอาบางเอา ส่ำใดเราก็ สามารถ สิเฮ็ดได้นะครับเนาะสิเอาสั้นเอายาวเราก็ ประมาณเอานะครับเนาะกะว่าเราสิเอาประมาณนี้ เราก็ตัดเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอเคแล้วครับนี่ นี่ครับ เปิดไว้ครับ